สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับกับผม AKA เมามาโมนะครับ status กินมาม่าบุรุษที่มีไฟอันแรงกล้า ปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงิน นะครับผม วันนี้นะครับผมเราอยู่กับหุ้น TU นะครับผม เนื่องด้วย ทิศทางค่าเงินบาทเนี่ย ปัจจุบันนี้ค่อนข้างที่จะอ่อนค่าลงนะครับผมเพราะฉะนั้นหุ้นที่ควรที่จะ กลับมาจับตามอง นั่นก็คือ TU นะครับผมเป็นหุ้นที่จะได้ผลประโยชน์นะครับจากการอ่อนค่าของเงินบาทนั่นเองนะครับผม นะเป็นอีกตัวหนึ่งแต่ก็มีอีกหลายตัวนะครับแต่เราเลือกที่จะหยิบยกTU นะครับผมมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ นะ ก่อนอื่นเลยนะครับผมเราก็ต้องมาดูว่า ปัจจุบันนี้ TU เขาอยู่ใน ลักษณะแบบไหนนะครับผม เดี๋ยวเราลองมานับคลื่นกันดูนะครับผม อันนี้ผมให้จุดเริ่มต้นนะฮะเริ่มต้นอยู่ตรงนี้นะครับผม นะ อันนี้ผมให้เป็น1นะครับ2 เมตรต่ำกว่าจุดเริ่มต้นของคลื่น1นะครับ ผมให้3ตรงนี้เลย ให้4หลายคนอาจจะมีคำถามว่าแล้วคลื่น5คลื่น5อยู่ตรงนี้ครับ หลายคนอาจจะมีคำถามอีกว่าอ้าว คลื่น5มันต้องสูงกว่าคลื่น3สิ มันก็ไม่เสมอไปนะครับผม เพราะว่า คลื่นแบบImpulse เนี่ย มันยังคงมีอีกลักษณะหนึ่ง ที่ มันเกิด failure นะครับเขาเรียกว่า failure นะครับผม failure ก็คือ คลื่น5เนี่ย จะไปจบบริเวณเดียวกันกับคลื่น3หรือต่ำกว่าคลื่น3นะครับผมเนื่องด้วยคลื่น3เนี่ย อาจจะมีส่วนขยายที่มากเกินไป อาจจะมีความ แข็งแกร่งเป็นพิเศษนะครับผม มันก็เลยทำให้คลื่น5เนี่ย ไม่สามารถที่จะทำไฮสูงกว่า คลื่น3นั่นเองนะครับ เงื่อนไขนี้เขาเรียกว่า failure นะครับผมก็คือ คลื่น5ล้มเหลวนั่นแหละนะครับนะ เดี๋ยวเราจะ จัดสักหน่อยนะครับผมให้เห็นตัวเลข ชัดๆ ในเมื่อ เรา เล็งเห็นแล้วว่าคลื่น5อยู่ตรงไหน นะครับผม งั้นเราก็ซูมเข้าไป เพื่อที่จะหาคลื่น A B แล้วก็ C นะครับผม นะ แท่งนี้ทำโลเท่าไหร่ ทำโลอยู่ที่19.30 บาท แท่งนี้เท่าไหร่ 19.20 บาทแท่งนี้ 19.20 บาท ก็ 19.20 บาทนะครับผม นะผมให้เป็น A นะครับผม ตรงนี้ก็เป็น B ตรงนี้ก็ควรที่จะเป็น C นะครับ นะ ถ้าเราดูแล้วสันนิษฐานได้แล้วว่า บริเวณ 18 บาท 10 ตังค์เนี่ย มันคือคลื่น 4 นะครับผม เพราะฉะนั้นธรรมชาติของเขา ก็ต้องขึ้นไปทำคลื่นหนึ่ง ใช่ไหม เดี๋ยวย้อนกลับไปให้ดู เนี่ย ถ้าคลื่น C มันจบตรงนี้แสดงว่าเขาต้องขึ้นไปทำคลื่นหนึ่งนะครับผม อะไรที่ผมมั่นใจว่าตรงนี้คือ เป็นจุดจบแล้วนะของคลื่น C เพราะว่า ดูสัญญาณ indicator ดิครับตอนนี้ MACD นะครับ ตัดเส้น Signal Line ขึ้นมาแล้วนะครับผม กำลังทะยานผ่านเส้นศูนย์นี้ขึ้นมานะครับผมผ่านศูนย์ขึ้นมานะครับผม เพราะว่าเส้น Signal ตอนนี้อยู่ที่ 0.43 นะครับผมส่วน MACD อยู่ที่ 0.40 นะครับก็คือตัดแล้วนะครับตัดใหม่ๆสดๆเลยนะRSI ตอนนี้อยู่ที่39 บาทเอ้ยไม่ใช่ <laughs> อยู่ที่ 39.42% นะครับผม ก็ MACD ก็เพิ่งตัดนะครับผมนะ เขาอาจจะ วันศุกร์นี้จะถึงนี้นะครับผมก็อาจจะไซเวย์ซะก่อน นะครับ นะ นะครับผม แล้วก็อาจจะ เบรกในวันจันทร์ก็อาจจะเป็นได้หรือพรุ่งนี้เขาอาจจะขึ้นมาชนเนี่ยฮะเส้นสีฟ้าฮะEMA ฮะเส้น EMA 25 นะครับผม หรือเขาอาจจะขึ้นมาชนเลยก็ได้นะครับผม ก็มีความเป็นไปได้นะครับ เพราะว่า ในสถานการณ์ที่เงินบาทเนี่ยอ่อนค่านะครับผมสัญญาณ indicator นี้ก็มานะครับผมแล้วเราพอมานับคลื่นดูมันก็จบคลื่น C แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้น ผมเลยมองว่า TU นะครับผม ได้อานิสงส์จาก ค่าเงินบาทอ่อนตัวนะครับผมอ่อนค่านะครับ แล้วอยู่ในจุดที่จบคลื่น C แล้วเรียบร้อยนะครับผม เพราะฉะนั้น TU ต้อง มีการ เบรกขึ้นมาแน่นอนนะครับผม เราให้จุดคัดอยู่ที่ 18 บาท 10 ตังค์นะครับผม ถ้าผิดทางก็คือถ้าลงมาถึงตรงนี้ก็ควรที่จะออกไปก่อนนะครับ แนวต้านต่อไป เดี๋ยวผมจะปรับสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวขอทำแนวต้านสักหน่อย อันนี้จะเปลี่ยนสีเป็นสีแดงนะครับเพื่อให้รู้ว่านี่คือ จุดคัดของเรานะครับจุดตัดขาดทุนของเรา แนวต้านแรกให้ที่ 19 บาท 20 ตังค์นะครับ แนวต้านที่2ให้ที่ 20 บาท 20 ตังค์20 บาท 10 ตังค์ดีกว่านะครับ แล้วก็แนวต้านต่อไป 21 บาท 40 ตังค์นะครับผม นะ สรุปนะครับผม TU นะครับ จุดตัดขาดทุนนะครับผมให้ที่ 18 บาท 10 ตังค์นะครับ แนวต้านแรกของเขา ใกล้ๆเลยนะครับผม 19 บาท 20 ตังค์นะครับ ต้องขึ้นไปยืนให้ได้ซะก่อน แล้วแนวต้านถัดไป 20 บาท 10 ตังค์ แล้วก็ตามด้วยที่ 23 บาท 40 ตังค์นะครับผม ก็คือบริเวณนี้นะครับ TU นะครับผม นะ สรุป indicator ตอนนี้ MACD นะครับ ตัดเส้น Signal Line แล้วนะครับผมกำลังจะผ่าน ทะยานขึ้นมาหาศูนย์นะครับผมต้องผ่านศูนย์ให้ได้นะ RSI นะครับผมอยู่ที่ 39.42 นะครับผม ก็ ต้องขึ้นมาให้มัน ถึง 50% ให้ได้นะครับผมภายในวันศุกร์นี้นะครับผมศุกร์นี้ฮะถ้าเขาขึ้นมายืน บริเวณ 19 บาท 20 ตังค์ได้สำหรับ TU วันจันทร์สวยแน่ๆครับ นะครับผมสำหรับ TU โอเคครับผม สิ่งที่ผมได้พูดคุยแล้วก็นำเสนอในวันนี้นะครับผม นี่เป็นเพียงการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเท่านั้นนะครับผม ผมไม่ได้ชี้แนะให้เพื่อนนั้นซื้อขายหุ้นตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผม นะ เพราะว่าการลงทุนนั้นมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็น อื่นๆที่แตกต่างกันไปก็สามารถแชร์ความคิดเห็นกันได้นะครับผมใต้คลิปนะครับผม เพื่ออะไรเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนักลงทุนด้วยกันนะครับผมที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับผม ก็ขอกราบวิงบอลนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผม ช่วย กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม นะครับก่อนวันนี้จะไปนะฮะอ๋อลืมเห็นนะครับผม โอ้นี่มันแท่งนี้มันแท่ง hammer นี่ นะครับผม อันนี้ก็ hammer นะครับผม double hammer <laughs> นะ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวีดัสสวัสดีนะครับ บ๊ายบายครับ